สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เราก็จะมาลุยต่อเกี่ยวกับ ระบบจำนวนจริง part ที่ 3 นะครับ ในส่วนของเกี่ยวกับการทำแบบฝึกหัดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 16 เมษายนนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 6:45 นาทีโดยประมาณนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ต่อจากคราวที่แล้วเลย คราวนี้เราก็จะเริ่มมาทำเกี่ยวกับรูทต่อเลยนะครับ โจทย์บอกว่าจงทำให้เป็นผลสำเร็จ ก่อนอื่นเลยนะครับไอการทำให้เป็นผลสำเร็จเนี่ยคือเราต้องเอามันมาบวกลบกันคูณกันหารกันนั่นแหละนะครับ แต่ประเด็นคือเราลองดูข้อ1นะรูท12บวกรูท27ลบรูท48บวกรูท3มันบวกลบกันไม่ได้ เพราะมันเลขอยู่ในรูทมันไม่เหมือนกันมันไม่เท่ากัน เราต้องทำให้เลขในรูทคล้ายๆกันก่อนครับ วิธีการทำยังไงครับ เราก็แค่จับมันมาหารสั้นครับดู12นะ อันนี้คือเทคนิคเลยนะ12ครับ แล้วก็12ไปหารสั้นครับ หารด้วยจำนวนเฉพาะนะ เหมือนเดิมนะ เหลือ6ถูกต้องไหมเอา2หารอีกเหลือ3แปลว่าเหมือนที่คราวที่แล้วที่ผมสอนก็คือ จับ2ตัวดึงออกได้ตัวหนึ่งแปลว่ารูท12เนี่ยจะเท่ากับ2รูท3รูท3ดึงออกไม่ได้เพราะมันมีตัวเดียวถูกต้องไหม ต่อมามันรูท27เอ้ยไม่ใช่รูท27เออใช่รูท27นั่นแหละแต่เอามาหารสั้นเหมือนเดิม27หารสั้นนะครับ เอาอะไรหาร เอา3หารได้9เอา3หารอีกได้3 2ตัวดึงออกได้ตัวหนึ่งก็แปลว่าได้3รูท3เพราะ3ตัวนี้ดึงออกไม่ได้ถูกต้องไหม นะครับ ต่อมา48 48ก็หารสั้นอีก หารด้วย2นะเหลือ24หารด้วย2เหลือ12หารด้วย2เหลือ6และหารด้วย2เหลือ3 2ตัวดึงออกได้ตัวหนึ่ง2ตัวดึงออกได้ตัวหนึ่งแปลว่าดึง2ออกมาได้กี่ตัว2ตัว ดึงออกมา2ตัวเอามาทำอะไรกันคูณกัน2คูณ2ได้4เหลือ3คือรูท3ตัวสุดท้ายคือรูท3อยู่แล้วก็เขียนไว้รูท3เอามาบวกกันนะตรงนี้อันนี้เอามาลบกันอันนี้ก็มาบวกกัน ถามว่าตรงนี้จะคิดยังไงต่อให้เรามองมันเป็น x ครับ มองเหมือน 2x บวก 3x ลบ 4x บวก x มองแบบนี้นะ 2x บวก 3x ได้อะไรได้ 5x 5x ลบ 4x ได้อะไร ได้ x x บวก x ได้อะไร ได้ 2x แต่จริงๆมันใช่ x ไหมไม่ใช่มันคือรูท3ถูกต้องไหมข้อนี้ก็จึงตอบ2รูท3เดี๋ยวคุยลองพูดใหม่นะ 2x บวก 3x ก็ได้ 5x 5x ลบ 4x ก็ได้ x x บวก x ได้ 2x แต่มันไม่ใช่ x ไงมันคือรูท3แค่นี้เองวิธีการทำก็มีอยู่แค่นั้นนะครับ ต่อมามาดูต่อเลยข้อ 2 ข้อ 2เนี่ย วิธีการดูครับก่อนอื่นเลยมันเป็นเศษส่วนถูกต้องไหมมันเป็นเศษส่วนเศษส่วนเนี่ยมาปุ๊บให้เรามองแบบนี้ก่อน เราสามารถแยกรูทเป็นอย่างนี้ได้ครับมันคือรูท2ส่วนรูท3บวกด้วยครับรูท3ส่วนรูท2แล้วก็ลบด้วย5ส่วนรูท6เราจะทำเศษส่วนให้บวกลบกันได้เราต้องทำให้ตัวส่วนเป็นไงกันเท่ากันก่อนถูกต้องไหม เริ่มเลยครับ อันนี้รูท3รูท2รูท6เอาไปทำคอรนอถูกต้องไหมแปลว่าทุกตัวต้องเท่ากับรูท6ดังนั้นเราก็เริ่มเลยทำให้ทุกตัวเท่ากับรูท6อันแรกรูท3แปลว่าต้องคูณด้วยรูท2รูท2คูณรูท2ได้ รูท4รูท4ถอดเหลือ2อันนี้รูท2ขาดรูท3เอารูท3ไปคูณได้รูท3คูณรูท3ได้รูท9รูท9ถอดออกมาได้3อันนี้รูท5อยู่ไอ้รูท6อยู่แล้วก็ลบ5เลย3บวก3ได้5 5ลบ5ได้0 0ส่วนรูท6ก็ได้0นั่นเองนะครับ ต่อเลยนะครับ อันนี้รูท54ใช่ไหมก็เอาไปเหมือนเดิม หารสั้นเอา54หารสั้น หารด้วย2นะเหลือ27หารด้วย3นะได้9หารด้วย3ได้3ถูกต้องไหม แปลว่าอันนี้คือดึงออกมาได้ตัวหนึ่งเห็นไหมส่วน2กับ3ดึงออกมาไม่ได้ก็เป็นรูท2คูณรูท3รูท2คูณรูท3ได้รูท6ข้างในคือรูท6ตัวที่ถอดออกมาได้คืออะไรครับคือ3แต่ข้างหน้ามีอะไร24เอา3ไปคูณ24ครับ4 3 12ใส่2ทด1 3 2 6บวก1เป็น7น้องๆงงไหม ก็คือเราเอารูท54เนี่ยไปถอดนะครับถอดออกมาเนี่ยมันจะได้3รูท6เพราะไอ้2กับ3เนี่ยมันถอดออกไปไม่ได้ก็เอามาคูณกันได้รูท6ส่วน3เนี่ยมันมี2ตัวก็ดึงออกมาได้ตัวหนึ่ง แต่พอเรามาดูอ้าวข้างหน้ามันมี24นี่เราก็เอา3ไปคูณ24เลยได้72รูท6แบบนี้นะครับ หารกับครับอ้าวมัน6รูท6อยู่แล้วนี่ดังนั้นเราก็มาเขียนอย่างนี้เลย72รูท6ส่วน6รูท6รูท6ตัดรูท6ออกไปก่อน6หาร72หาร6เลยครับได้12ครับแค่นี้ข้อนี้ก็ตอบ12นะ ต่อมาครับข้อ4รูท7บวกรูท5คูณกับรูท7ลบรูท5โอ้ง่ายมากคูณ2วงเล็บให้นึกถึงพหุนามที่ครูเคยสอนเอาไว้ทำไงเอ่ยจับตั้งคูณเลยครับจับตั้งคูณทื่อๆเลยจับตั้งคูณเลย นะครับครูขออนุญาตจับตั้งคูณเลยนะก็เอารูท7บวกรูท5ครับ คูณกับรูท7ลบรูท5ครับ ถ้าน้องคนไหน จำสูตรผลต่างกำลังสองได้ก็จะง่ายมากนะครับแต่ครูก็ไม่ซีเรียสนะจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเริ่มเลยนะ root 5คูณ root 5ได้ 5บวกเจอลบเป็นลบ root 5คูณ root 7 7 5 30 5 root 35แต่ติดลบนะต้องติดลบเพราะอันนี้มีลบ root 7คูณ root 5อันนี้ได้บวก root 35 root 7คูณ root 7ได้49 root 49หรือก็คือ7นั่นเอง แล้วจะมาบวกกัน ตรงกลางตัดกันหายหมด7ลบ5ได้2ข้อนี้จึงตอบ2นะครับ ง่ายนะครับต่อมาครับข้อ5มันเป็น เอกนามคูณเข้าไปในพหุนามเห็นไหมก็คูณเข้าไปคูณกระจาย root คูณ root ครับ root 2คูณ root 3ได้ root 6แปลว่าอันนี้ได้3 root 6ดูออกไหม root 2คูณ root 2ได้ root 4 root 4คือ2 2เจอ3เป็น2 6เอ้ย2 3 6ก็แปลว่าบวกด้วย6อย่าเอา6ไปบวก3นะครับเพราะมันบวกไม่ได้ไอ้นี่มันเหมือน 3x บวก6ดังนั้นมันบวกกันไม่ได้นะครับดังนั้นเราก็ทิ้งไว้แค่นี้เลยข้อนี้ก็ตอบเท่านี้ นะสังเกตได้ว่าการทำรูทก็ไม่ได้ยากนะครับแค่เราต้องค่อยๆคิดค่อยๆคิดค่อยๆคิดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าการทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จหรือทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย นะ ต่อมาครับเป็นการแก้สมการครับ อันนี้ก็ง่ายอยู่ดีครับแต่ต้องค่อยๆหัดคิดครับ เริ่มจากข้อ1เลยนะเขาถามหา x ทุกข้อเลยนะครูขออธิบายแบบนี้นะทุกข้อหา x root x เท่ากับ7แล้ว x เฉยๆเท่ากับอะไรวิธีการง่ายมากครับน้องก็แค่ทำให้ root หายไปครับเราจะทำให้ root หายไปทำไงยกกำลังสองสองข้างไงครับ ยกกำลังสองสองข้างเอา7ไปกำลังสองได้อะไร7 7 49แปลว่า x เท่ากับ49จบ เสร็จแล้ว ง่ายมาก ในทางกลับกันครับ x กำลังสองเท่ากับ500แล้ว x เฉยๆเท่ากับอะไร ก็อยากทำให้กำลังสองหายไปทำไงครับใส่ root อยากให้กำลังสองหายไปก็ใส่ root ก็จะได้ x เท่ากับ ครูขอเขียนอย่างนี้นะ เดี๋ยวน้องอาจจะตามไม่ทันมันคือ x กำลังสองใช่ไหมแล้วเราก็ใส่ root เข้าไปแบบนี้ ข้างนี้ก็ต้องใส่ root เหมือนกัน แบบนี้ x กำลังสองเจอ root ก็กลายเป็น x root 500ก็เอา500ไปหารสั้น ครูขออนุญาตหารด้วย5นะมันจะได้หมดเร็วๆหารด้วย5อีกเหลือ20หารด้วย5อีกเหลือ4หารด้วย2กับ2 2ตัวดึงออกได้ตัวหนึ่ง2ตัวดึงออกได้ตัวหนึ่ง5กับ2เจอกันเป็น5 2 10ได้10 5ตัวนี้ไม่มีคู่ก็ใส่รูทไว้จบ ก็แปลว่าข้อนี้ตอบ x เท่ากับ10 รูท 5 10 รูท 5นะครับ ต่อมาข้อ3มีรูทมารูท x บวก2เท่ากับ1อยากให้รูทหายไปต้องกำลัง2 2ข้าง กำลัง2 2ข้างเลยครับจะได้อะไรเอ่ย ขอลบ ตัวที่ไม่ใช้ออกนะครับ คนไหนที่ไม่ทันก็กด pause เอาไว้นะกด pause เอาไว้นะครับ คุยขอลบอันที่ไม่ใช้ออกไปก่อนนะครับ เริ่มต่อเลยนะ อยากให้กำลังอยากให้รูทหายไปก็กำลัง2 2ข้างกำลัง2 2ข้างปุ๊บจะกลายเป็น x บวก2เท่ากับ1กำลัง2 1กำลัง2ได้1คูณ1ได้1ก็แปลว่ามันจะกลายเป็น x บวก2เท่ากับ1แปลว่า x อย่างเดียวจะเท่ากับ2บวกอยู่ย้ายไปลบ จะได้ x เท่ากับลบ1แปลว่าข้อนี้ตอบ x เท่ากับลบ1นะ ง่ายเนาะ ก็เจอรูทอยากให้รูทหายกำลัง2 2ข้างถ้าเจอยกกำลัง2อยากให้กำลัง2หายไปก็ใส่รูท2ข้างกลับกันมีแค่นั้นเองนะครับทำสับไปสับมานะครับ น้องทำบ่อยๆก็ เดี๋ยวก็จะชินแล้วก็สังเกตได้ว่ามันง่ายมากๆง่ายมากๆนะครับ น้องๆบางคนอาจจะแวบๆมองไปข้อ7ข้างล่างแล้วนะครับแต่ก็ใจเย็นๆนะเราทำค่อยๆไล่ทำไปนะครับฝึกก่อนนะฐานเราต้องแน่นๆนะครับตึกเราจะได้ไม่ถล่ม ลุยต่อจะทำให้รูทหายไปทำไงกำลัง2 2ข้างกำลัง2 2ข้างปุ๊บจะเหลืออะไรครับ8ลบ 2x เท่ากับ2กำลัง2ได้4 8บวกอยู่ย้ายไปลบ จะได้4ลบ8 4ลบ8เหลือลบ4ลบ2ทำอะไรอยู่คูณกับ x ไงลบ2คูณ x ลบ2ย้ายไป หาร แปลว่า x จะเท่ากับลบตัดลบ4หาร2ได้2ข้อนี้ก็ตอบ2เห็นไหมง่าย แต่น้องต้องฝึกแค่นั้นเอง ต่อเลยนะครับ อยากให้รูทหายอ้าวเหมือนเดิมกำลัง2 2ข้างถูกต้องไหมครับกลายเป็น x บวก3จะเท่ากับลบ4กำลัง2ก็คือลบ4คูณลบ4ลบเจอลบเป็นบวก4 4เป็น16 3บวกอยู่ย้ายไปลบแปลว่า x จะเท่ากับ16ลบ3 16ลบ3ได้ x เท่ากับ13
แล้วเรา ต้องทำยังไงอีก
เห็นไหม ทำเหมือนเดิมแค่ต้องฝึกทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ละข้อ6ดูแปลกตานิดนึงตรงที่มันมีบวก2อยู่ข้างนอก บวก2อยู่ข้างนอกมันไม่ได้อยู่ภายใต้รูทถูกต้องไหมน้องต้องกำจัดบวก2ออกไปก่อน บวกอยู่ย้ายไป ลบ แปลว่ามันจะกลายเป็นรูท 2x ลบ1เท่ากับ3ก็คือ2มันบวกอยู่ย้ายไปลบก่อนทำให้มันกลายเป็นเหมือนข้อ3หรือข้อ4หรือข้อ5อย่างนี้ก่อนเห็นไหม2บวกอยู่ย้ายไปลบปุ๊บมันก็จะที่เหลือทำเหมือนเดิมกำลัง2 2ข้างได้ 2x ลบ1เท่ากับ9 1บวกอยู่ย้ายไป ได้1ลบอยู่ย้ายไปบวกได้10 2x เท่ากับ10 2ทำอะไรอยู่คูณย้ายไปหารแปลว่า x จะเท่ากับ10ส่วน2หรือก็คือ x เท่ากับ5นั่นเองนั่นคือคำตอบ นะ สังเกตดีๆก็คือขอสรุปนะการหา x ก็คือถ้าเจอรูทใส่กำลังสองสองข้างเพื่อให้รูทหายไป แต่ถ้าเจอยกกำลังสองให้ใส่รูทสองข้าง เพื่อให้ยกกำลังสองหายไปก็แค่สลับกัน นะครับ เอาละถึงพระเอกของเราคือข้อ7นะครับ ข้อ7เนี่ยมันมีซ้อนอยู่หลายชั้นหลักการเลยนะให้ทำชั้นในสุดค่อยๆออกมาข้างนอกค่อยๆทำไปทีละชั้นนะครับ เดี๋ยวครูจะเริ่มทำให้ดูนะครูขอลอกก่อนชั้นนอกสุดเราจะยังไม่แตะอะไรก็คือลบ2รากที่2ของลบ2ยกกำลังด้วยลบ3รากที่3ซ้อนอยู่ข้างใน ลบ4มีรากที่4ซ้อนอยู่ข้างใน ลบ16และมีรากที่5ของลบ1รากที่5ของลบ1จำเอาไว้เลยนะรากที่5ของลบ1เนี่ย ลบ1เนี่ย หรือ1เนี่ยนะครับครูขออธิบายแบบนี้ รูท1อ่ะเท่ากับ1นะครับ รูท1เท่ากับ1ไม่ว่าจะรากที่เท่าไหร่รากที่3ของ1ก็เท่ากับ1อยู่ดีนะครับ เพราะว่ารูท1เนี่ยยังไงคำตอบคือ1เสมอแต่เงื่อนไขคือข้อนี้มันบอกว่ารากที่5ของลบ1ก่อนหน้านี้เนี่ยจาก part ที่1ที่ครูเคยสอนก็คือ เราจะบอกว่าข้างในรูทเนี่ยติดลบได้ต่อเมื่อมันต้องเป็นรากเลขคี่ซึ่งอันนี้คือรากที่5เป็นเลขคี่แปลว่า รากที่5ของลบ1อ่ะมันเป็นไปได้รากที่5ของลบ1มันเป็นไปได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่ารากที่5ของลบ1มันจะเป็นอะไร คำตอบเนี่ยตอนสุดท้ายก็คือลบ1เสมอ เหมือนกับเลข1เนี่ย รากที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่คำตอบก็คือ1สมมุติว่าครูเขียนรากที่13ของลบ1มันก็คือลบ1นั่นแหละ นะครับนั่นคือสมบัติของเลข1เลย1กับลบ1เนี่ยยามใดที่มันอยู่ภายใต้รูทนะครับถ้าถอดออกมามันจะเท่ากับตัวเดิม นะครับดังนั้นรากที่5ของลบ1ก็ย่อมได้ลบ1 ถามว่าตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็แปลว่าข้างในสุดตรงนี้เนี่ย รากที่5ของลบ1มันก็คือลบ1ถูกต้องไหมครูก็เขียนลบ1เอาไว้แบบนี้ แปลว่าลบ1ทำอะไรอยู่กับลบ16ครับคูณกันไงคูณกันได้อะไร ได้16เฉยๆดังนั้นครูก็เขียนต่อ มันจะกลายเป็นลบ2ยกกำลังลบ3รากที่3ของลบ4ยกกำลัง4คูณกับข้างในคือลบ16คูณลบ1ได้16โอเคนะลบ16เอาไปหารสั้นครับ ดูอย่างนี้ก่อนนะลบ16เอาไปหารสั้น2เหลือ8 2เหลือ4 2เหลือ2แปลว่า16เนี่ยคือ2กำลัง4ถูกต้องไหมดูดีๆนะมันคือ2กำลัง4 2กำลัง4แล้วอันนี้เนี่ย ดูตรงนี้นะ เราจะเห็นได้ว่ามันคือรากที่4ถูกต้องไหม รากที่4ต้องใช้2กี่ตัวต้องใช้เลขกี่ตัวถึงดึงออกมาได้ตัวหนึ่ง ก็ต้องใช้4ตัวไงซึ่งเรามี2กี่ตัว4ตัวพอดีแปลว่ารากที่4ของ16จะได้2เพราะมันมี2 4ตัวไง จึงสามารถดึง2ออกมาได้ตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้น เราก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ ก้อนนี้ทั้งก้อนนะก้อนนี้ทั้งก้อนนะ กลายเป็นเลข2แล้วนะแปลว่าเราจะเหลือลบ2ยกกำลังลบ3รากที่3ของลบ4คูณ2เพราะ16คือ2คูณกัน4ตัวรากที่4ดึง2ออกมาได้ตัวหนึ่ง โอเคนะลบ4คูณ2ได้ลบ8คูณเขียนต่อลบ2กำลังลบ3รากที่3ของลบ8ลบ8รากที่3ถูกต้องไหมรากที่3ของลบ8เป็นไปได้เพราะว่าเป็นรากเลขคี่ข้างในติดลบได้แล้วก็เอาไปคิดต่อ8หารสั้น4 2เหลือ2มี3ตัว รากที่3แปลว่าต้องใช้กี่ตัวดึงออกได้ตัวหนึ่ง3ตัวนี่ไงเรามี3ตัวพอดีเลยดึงออกได้ตัวหนึ่งคือดึง2ออกมาได้ตัวหนึ่ง แต่มันต้องติดอะไรด้วยครับติดลบ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะกลายเป็นลบ2ยกกำลังลบ3ครับ ก้อนนี้ทั้งก้อนครับ กลายเป็น คูณด้วยลบ2เรียบร้อย โอเคไหมนะครับ step สุดท้ายครับยากนิดนึงดูตัวนี้ดีๆนะดูตัวนี้ดีๆ เราจะคูณลบ2เข้าไปเนี่ยหมายความว่าอะไรเอ่ย ไอ้นี่มันยกกำลังลบ3อยู่นะ ถ้าครูบอกว่าลบ2ยกกำลัง3มันหมายถึงลบ2คูณลบ2คูณเดี๋ยวเขียนอย่างนี้เดี๋ยวน้องๆงงลบ2ยกกำลัง3มันคือลบ2คูณลบ2คูณลบ2แต่ถ้าเป็นลบ2ยกกำลังลบ3เลขยกกำลังติดลบครับ คำตอบง่ายมากครับเราจับมันไปเป็นเศษส่วนแทน มันจะกลายเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้ นะครับซึ่งของเรามันจะกลายเป็นครับครูขอเขียนรูทใหญ่ๆอย่างนี้นิดนึงนะก้อนหน้าครับก้อนหน้านะก้อนนี้จะกลายเป็น1ครับส่วนด้วยครับลบ2คูณลบ2คูณลบ2แล้วก็คูณครับกับลบ2ไอตัวของเราเมื่อกี้ เราก็ตัดไปตัวหนึ่งครับอย่างนี้ แปลว่าข้อนี้ก็จะเหลือครับลบ2คูณลบ2ได้4เหลือ1ส่วน4จากความรู้เดิมของรูทเมื่อกี้ครูทำให้ดูแล้วก็คือเราสามารถแยก รูท1ส่วนรูท4ได้ด้วย รูท1เมื่อกี้ก็เพิ่งบอกรูท1ได้1รูท4ได้2ข้อนี้จึงตอบ1ส่วน2ครับ น้องๆฝึกกันเยอะๆนะสำหรับเรื่อง สมบัติของจำนวนจริงแล้วก็วิธีการทำรูทนะครับ ฝึกดูแล้วก็ฝึกทำความเข้าใจแล้วก็ทำมันใหม่ทำมันซ้ำๆ พยายามฉุกคิดเสมอว่าทำไมทำไมนะครับ ถ้าน้องสงสัยยังไงก็ สามารถเขียนมาถามครูวีได้เลยนะครับยังไงก็คลิปนี้ก็ ขอ ให้น้องฝึกกันเยอะๆนะครับกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ครูวีด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ